สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะพี่น้องค่ะนะคะ วันทำงานปกติลุยๆแล้วก็จะได้หยุดวันแม่แห่งชาติกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อระลึกถึงพระคุณแม่นั่นเอง ใครที่แม่ยังอยู่ เราก็นะคะพาแม่ไปทานข้าวทำบุญประมาณนี้แม่ไม่อยู่แล้วก็ทำบุญให้แม่นะคะอืมระลึกถึงแม่นะพระคุณแม่นะคะ พี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามด้วย วันนี้ก็จุดธูปนะคะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะขอได้ไหว้รับให้กับพี่น้องนะที่ต้องการนะคะ ตัวเลขนี่เห็นไหมและใครต้องการที่จะเช่าบูชาเพื่อที่จะจุดส่วนตัวก็ทักให้ดีหลายนะรวมถึงใครที่ต้องการแนวทางเลขนะคะ รายวันนี่อย่างนี้นะก็ทักไอดีไลน์เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะนะคะเอาอย่างนั้นกันนะคะ พี่น้องค่ะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ขึ้นหกเหรียญความหมายก็คืออาจจะมีภาระมีรายจ่ายที่จะต้องใช้เนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ยังไงแล้วก็ยังคงมีเงินเข้ามานะคะ ยังคงแก้ไขปัญหาเรื่องของการเงินได้ มีคนช่วยเหลือเรื่องของเงินนะคะ และมีเครดิตอยู่นะคะ พี่น้องนะ ฉะนั้นใครที่เครียดเรื่องเงินในวันพรุ่งนี้อย่าได้เครียดนะ นอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ พรุ่งนี้มีเงินเข้าแน่นะ มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะชนะด้วยนะคะสำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเปลนเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ การเงินดีค่ะเห็นไหมคะ เจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ ขายของดีนะคะ มีออเดอร์รัวๆ แถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะสำหรับสามเหรียญนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วพี่น้องวันอาทิตย์การงานก็เด่นเห็นไหมการงานก็เด่นนะคะ นั่นหมายความว่าอาจจะมีโปรเจกต์งานเข้านะคะ มีงานเข้ามานะคะ หรือได้งานใหม่นะเลื่อนตำแหน่ง คือประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่งานที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขพาหนะของเรา คันที่เราใช้อยู่บ่อยๆ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข หก นะคะ แล้วก็เจ็ดสามหนึ่ง หกเจ็ดสามหนึ่งค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นสิบเหรียญค่ะ พี่น้องค่ะ ในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินเด่นมากนะคะ มีเงินก้อนโตเข้ามือนะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินนะคะ อสังหาริมทรัพย์กิจการเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้า เกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน ได้คำตอบนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องวันจันทร์นะคะ เงินก้อนโตๆเข้ามือนะ อ่า นะคะ โชคลาภมีนะคะ พี่น้องคะ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ค่ะ นะคะ เยี่ยมมากในเรื่องของการเงิน แล้วก็ Wheel of Fortune ดวงพี่น้องวันจันทร์นะพลิกปาฏิหาริย์เกิดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะรวมถึงมีบริวารเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะไพ่ในลักษณะแบบนี้ถือว่าโดดเด่นนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เรื่องของการเงิน มองวิธีการหาเงินอยู่ก็มีเงินเข้านะมีเม็ดเงินกองอยู่จริงๆนะคะคิดการวางแผนหาเงินก็มีเม็ดเงินกองอยู่จริงๆเพราะนั้นพี่น้องวันจันทร์ค่ะเรื่องของการเงินโดดเด่นมากเลยนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสุดท้ายแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็อาจที่จะต้องมีแพลนที่จะเดินทางไกลนะคะอืมไปทำงานไกลๆนะคะอาอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยหรือเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆได้ด้วยนะสำหรับ แปดนะคะแปดถ้วยเนาะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์คะใครที่เครียดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอเนาะไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะติดดาบติดกับเรื่องอะไรคะพี่น้องคะนะคะติดดาบติดกับเรื่องอะไรคะกดดันตัวเองนะคะแปดดาบมืดแปดด้านเลยนะคะอันนี้พี่น้องคะให้พยายามนะคะ ให้พยายามปล่อยนะปล่อยวางแล้วก็เรื่องของผู้อื่นอย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง ให้ยุ่งแต่เรื่องของตัวเองเป็นหลักเห็นไหมคะอาจจะมีบริวารทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันอังคารล่ะในวันพรุ่งนี้น่ะนะอย่างบอกบอกก็คือทิ้งงานหยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยนะคะแล้วเราจะต้องทำงานแทนเขาอะว่างั้นน่ะนะคะพี่น้องคะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะเออปวดเนื้อปวดตัวเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาก็ไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารระมัดระวังสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือถ้าเราเครียดเรื่องเงินน่ะในวันพรุ่งนี้มีเงินนะคะพี่น้องคะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะควบคุมเงินได้นะเงินดีนะคะพี่น้องนะฉะนั้นแล้วพี่น้องที่เครียดเรื่องเงินอยู่เนี่ยอย่าได้เครียดนะนะคะมีเงินเข้าแน่ในวันพรุ่งนี้นะคะเออแล้วก็สุขภาพ ความกังวลความเครียดเนี่ยนะคะอย่าให้มันเยอะไม่อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะไปต่อไม่ได้ไงคะพี่น้องวันอังคารนะคะ เออเพิ่มในเรื่องของใครที่มีโรคประจำตัวอยู่น่ะปวดหัวปวดไมเกรนน่ะมีโอกาสกำเริบนะเนื่องจากว่าเราอาจจะเครียดด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะคะนี่นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลดในเรื่องความวิตกกังวลลงแค่นั้นนะทุกอย่างดีอะนะคะอืมอย่าได้เครียดนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะอันนี้ย้ำๆเลยเรื่องความเครียดเนี่ยเครียดเยอะเราไปต่อไม่ได้นั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขแปดห้าสี่ โทษนะคะแปดห้าหนึ่งสอง แปดห้าหนึ่งสองขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน พุธกลางวันนั้นติดดาบติดกับนี่เห็นไหมมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นแอบแอบเอาไว้เนี่ย แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากที่จะแก้ปัญหาด้วยตนเองอ่ะไม่อยากพึ่งพาอาศัยใครอ่ะแต่ถ้าสมมติว่ามันหนักมันเยอะ แก้ไม่ไหวด้วยตนเองเนี่ยเราก็ต้องปรึกษาคนในครอบครัวคนรักล่ะนะคะเรื่องของการเงินก็มีเงินนะในวันพรุ่งนี้ทุกการเดินทางมีเม็ดเงินรออยู่อ่ะค้าขายดีอ่ะถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายก็ตามนะนะคะพี่น้องค่ะยังไงแล้วเราก็มีเงินเข้าอ่ะในวันพรุ่งนี้ได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งฉลองมงคลสมรสหรือฉลองทำยอดขายถึงประมาณนั้นนะฉลองกันเป็นทีมนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องวันวันพุธกลางวันนะคะดีนะเซนส์พิเศษแรงลางสังหรณ์แม่นๆให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักกันนะคะเออแล้วก็ดูว่ามีเสน่ห์เสน่ห์เป็นพิเศษนะในวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจาก นะคะมาจากเลข รถของเรานะคะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขเจ็ดสี่สามสอง เจ็ดสี่สามสองขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พุธกลางคืนพุธกลางคืนนั้นบอกว่ายังคงเป็นราชินีอยู่ ยังคงนำทัพยังคงรับผิดชอบงานดูแลกิจการดูแลบริวารและควบคุมทั้งงานนะคะทั้งบริวารได้เป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเพียงแต่ว่าอย่าอารมณ์ร้อนอย่าบ้าพลังนะคะพี่น้องเดี๋ยวลูกน้องหนีหมดนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีนะคะขึ้นจักรพรรดินะครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องค่ะนะคะเออนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุ่นใจนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนอย่างเร่งด่วนไปแล้วนะคะขี่ม้าไปแล้วเนี่ยระมัดระวังเรื่องอารมณ์จริงๆด้วยนะคะอย่าอารมณ์เป็นลมเป็นไฟไม่งั้นจะทำให้เราเสียหายเสียการได้สุดท้ายแล้วโชคลาภเข้านะคะมีเงินก้อนเข้าโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องคะได้เงินก้อนโตๆอย่างฟุกๆไงหรืออะไรที่สิ้นหวังไปแล้วก็จะกลับมามีความหวังใหม่นั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่สี่สี่หนึ่ง สี่สี่สี่หนึ่งค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีไม่แน่ใจว่าไปไหนนะหลั่นล้านะเดินนะคะเดินทางเนาะพักผ่อนคิดว่าน่าจะไปวันแม่นะหยุดวันแม่หยุดต่อเนื่องหลายวันนะไปซะบ้างก็ดีนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเราก็จะได้คลายเครียดนั่นเองนะนะคะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะคะไพ่สองถ้วยขึ้นนี่ถือว่าดีๆนะคะพี่น้องจ๋านะคะโอ้ยสบายใจนะคะแล้วก็เรื่องงานก็คงยังคงที่จะมีโปรเจกต์งานเข้านะคะและก็ยังคงควบคุมงานได้นะเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ยังมีไฟมีพลังอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนี่คือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะพี่น้องจ๋านะเดี๋ยวขยับไพ่นิดหนึ่งนะเออพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะใบที่สามบอกว่า ราชินีนะคะสมบูรณ์นะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปทั้งบริวารทั้งงานทั้งเงินเยี่ยมมากเลยนะคะความอุดมสมบูรณ์บังเกิดนะเศรษฐีนีขึ้นแหละนะคะรวยนะว่าอย่างนั้นนะให้พรด้วยนะโอ้เป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดนะใครที่เป็นผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปรวยละอ่ะว่าอย่างนั้นเลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขศูนย์ สองแล้วก็หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สามขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ฝืดเรื่องเงินน่ะว่างั้นนะกังวลเรื่องของการเงินน่ะนะคะแล้วก็ต้องใช้เงินพี่น้องคะยังไงแล้วเรื่องเงินน่ะนะคะใช้วิธีการบริหารจัดการเข้านะคะพี่น้องคะนะคะเข้ามาใช้หมดหาใหม่ประมาณนั้นนะนะคะอย่ามองว่าเราฝืดเหมือนขอทานว่างั้นนะคะพี่น้องวันศุกร์คะขึ้นสามดาบระมัดระวังเรื่องบริวารหุ้นส่วนระวังนะคะในลักษณะของการลงทุนลงหุ้นกับใครเราจะเสียเปรียบว่างั้นระวังสุขภาพด้วยความดันไขมันหัวใจแต่ยังไงแล้วก็มีพระคุ้มครองนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์ดวงอะนะคะไม่ก็เรียกว่าไม่ขาดคนช่วยเหลือนะมีบริวารโดยเฉพาะผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดี เรื่องงานก็ยังคงที่จะทำงานลุยๆเรื่องงานก็ยังคงมีมีงานมีกิจการที่ต้องรับผิดชอบอะเหนื่อยนะนะคะแต่ก็เอาไว้เอาอยู่เอารอดนะนะคะพี่น้องจ๋าใครที่บอกว่าโอ๊ยตายแล้วจะทำยังไงดีนะคะงานหนักมากเนี่ยไม่เป็นไรค่ะพี่น้องวันศุกร์ขาสู้ไปนะเดี๋ยวเราก็โอเคแล้วอะแต่สิ่งสิ่งที่จะต้องระวังก็คือสุขภาพนะสุขภาพระมัดระวังกระดูกด้วยนะคะยกของหนักทำงานหนักนะนี่กระดูกนะคะเอ็นก็กระดูกนะคะพี่น้องค่ะระวังเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขห้าสาม แล้วก็หนึ่งศูนย์ ห้าสามหนึ่งศูนย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนคะ พี่น้องวันเสาร์ขึ้นราชาเหรียญรวยนะคะได้เงินนะขอเครดิตเอาไว้ผ่านนะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะมีนายทุนนะคะพี่น้องนะเออพี่น้องวันเสาร์เรื่องเงินเยี่ยมมากเลยนะคะพี่น้องค่ะอาจจะมีในลักษณะของการที่เอ่อเกี่ยวพันกับผู้อื่นนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินนะแต่นะคะนั่นหมายความว่าเราจะมีคนสนับสนุนเราอะนะคะเกี่ยวกับการเงินนะแน่ไหมแล้วก็รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกิจการนะคะพี่น้องจ๋าข่าวดีมาละสำหรับพี่น้องวันเสาร์อะนะคะอืมแล้วก็นี่แหละหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะเออเก็บได้ทีละเหรียญทีละเหรียญแล้วอ่ะหรือลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้มีเม็ดกำไรเข้าล่ะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะพี่น้องวันเสาร์จ๋าหนาวละ สิ่งที่จะต้องเตือน อย่าอารมณ์ร้อนเป็นลมเป็นไฟนะคะต้องใจเย็นๆร่มๆนะคะพี่น้องค่ะนะเห็นไหมคะอย่าเป็นเด็กดื้ออย่าเอาแต่ใจตนเองว่าอย่างนั้นนะจะทำให้เราเสียการได้เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข ห้าหกแปดหนึ่ง ห้าหกแปดหนึ่งขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็เลขธูปของไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้เลขสวยมากมีเลขเจ็ดสี่สามค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสี่สามค่ะขอให้เฮงๆสวัสดีค่ะ